ถ่ายทอดสดพิธีปิดซีเกม 2023 พิธีปิดซีเกมวันนี้ถ่ายช่องไหน ถ่ายทอดสดซีเกม 2023 วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 66 ล่าสุดมหกรรมกีฬาซีเกม 2023 ซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาเดินทางมาถึงวันสุดท้าย กับพิธีปิดซีเกมอย่างเป็นทางการเช็คช่องทางการถ่ายทอดสดพิธีปิดซีเกม 2023 วันนี้ ดูพิธีปิดซีเกมได้ทางช่องไหนบ้างโปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 เวลา 19.00 น. 20.30 น.ถ่ายทอดสดพิธีปิดซีเกมครั้งที่ 32 ช่องถ่ายทอดสดซีเกม 1 สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีปิดซีเกม 2023 มีพลเอกเตียบานรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี ส่วนผู้แทนประเทศไทยจะมี บิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ดร.ก้องสรร กฎยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย นายเชิดเกียรติอัฏฐากรเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญร่วมในพิธีโดยพิธีปิดซีเกมวันนี้จัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช ก่อนจะส่งไม้ต่อให้เจ้าภาพซีเกม ครั้งที่ 33 คือประเทศไทยรับหน้าที่เจ้าภาพในปี 2025 ซึ่งตัวแทนของประเทศไทยจะมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายนิติวิวัฒน์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารวมทั้งนายประชุมบุญเทียม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมรับมอบธงเจ้าภาพซีเกม 2025 ในฐานะเมืองเจ้าภาพร่วม สรุปเหรียญซีเกม 2023 อย่างไม่เป็นทางการ ลิงก์ถ่ายทอดสดพิธีปิดซีเกม 2023 เวลา 19.00 ถึง 20.30 น.ถ่ายทอดสดพิธีปิดซีเกม 2023 วันนี้ ช่องทีสปอร์ต 7 และ True ID ช่องซีเกม 1 ลิงก์ดูสดพิธีปิดซีเกม 2023 คลิกที่นี่